เป็นพระเอกช่อง3เรื่องแรกสุดปลื้มประกบคู่แพทริเซีย เรียกได้ว่ารอชมผลงานกันได้เลย ของพุฒ พุฒิชัยเปิดใจแฮปปี้ร่วมงานกับช่อง 3 แบบเต็มตัวในละครเรื่องที่สุดของหัวใจ ประกบคู่กับนางเอกแพทริเซียกู๊ดโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับดีเจพุฒ พุฒิชัยเกษตรศิลป์ไม่ว่าจะได้รับบทไหนก็แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ตีบทแตกจนแฟนคลับอินทุกราย และล่าสุดหนุ่มพุฒได้มีโอกาสร่วมงานกับช่อง 3 แบบเต็มตัวในละครเรื่องที่สุดของหัวใจ ประกบนางเอกแพทริเซียกู๊ดโดยเจ้าตัวเปิดใจบอกว่าเคยร่วมงานกับช่อง 3 บ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ครั้งนี้ก็คือได้ร่วมงานแบบเต็มตัว ได้เป็นพระเอกแล้ว และเป็นพระเอกหลังข่าวเรื่องแรกและได้ร่วมงานกับสาวแพทริเซียกันครั้งแรกอีกด้วย